ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน สำหรับแลบนี้ก็จะเป็นแลบเรื่องสมดุลการละลายนะคะ ซึ่งก็จะมีการทดลองทั้งหมด สอง ตอน ตอนที่หนึ่งก็คือเราจะหาความเข้มข้นของสารละลายทุติยภูมิก็คือตัวของกรดไฮโดรคลอริก ส่วนตอนที่สองก็จะเป็นการหาค่า Ksp ของสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์อิ่มตัว เราก็จะมาเริ่มทำการทดลองในตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตอนที่หนึ่งก็คือเราจะปิเปตสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีตัวของปิเปตนะคะ ขนาด สิบ มิลลิลิตร เป็นปิเปตแบบปริมาตรเดียว แล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งที่จะใช้กับปิเปตก็คือตัวของลูกยางนะคะ ทีนี้ เราก็จะเทตัวของสารละลายโซเดียมคาร์บอเนตตัวนี้ใส่ในบีกเกอร์ จากนั้นนะคะเราก็จะ บีบใช้มือข้างที่ ไม่ถนัดนะคะ ถือลูกยาง แล้วก็มือข้างที่ถนัดเนี่ยถือตัวของปิเปตนะคะ ก็เราก็จะจุ่มปิเปตขั้นตอนแรกเลยในการใช้ปิเปตก็คือเราจะต้องกลั้วก่อน จะเห็นว่าอาจารย์ก็จะมีบีกเกอร์ไว้ทิ้งสารด้วยนะคะ เราก็จะจุ่มปิเปตลงไปแบบนี้ จากนั้นเราก็จะบีบลูกยางนะคะ แล้วก็ สวมเข้าไปตรงปลายของปิเปตแล้วก็ดูดสารละลายขึ้นมาให้เลยขีดบอกปริมาตร ตรงนี้ตัวนี้ก็คือขีดบอกปริมาตรนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยสารนี้ทิ้งไป เขาเรียกว่าการกลั้วปิเปต ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งสารไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาสารละลาย จริงโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ ใส่ลงในขวดรูปชมพู่ปริมาตร สิบ มิลลิลิตรนะคะ โดยที่เราจะเอาตัวของปลายปิเปตจุ่มลงไปที่สารละลายโซเดียมคาร์บอเนต แล้วก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดบีบลูกยางนะคะ แล้วก็ สวมเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ดูดสารละลาย ให้เลยขีดบอกปริมาตรนะคะ แบบนี้ พอเลยขีดบอกปริมาตร เราก็จะต้องใช้ทิชชู่เช็ดปลายปิเปตแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ต้องเอาทิชชู่มาอยู่แบบนี้นะคะไม่ทำนะคะเช็ดแค่ข้างๆแบบนี้ก็พอนะคะ เพราะว่าอาจจะมีสารละลายติดอยู่ที่ขอบตอนที่เราจุ่มลงไปในบีเกอร์นะคะจากนั้นพอเราเช็ดแล้ว เราก็จะปรับปริมาตร จะเห็นว่าตอนนี้ปริมาตรของสารอยู่เหนือขีดบอกปริมาตรแล้วก็ เปิดตัวของนิ้วชี้ขึ้นนะคะเพื่อให้ตัวของของเหลวไหลลงมาที่ขีดบอกปริมาตรนะคะ พอโค้งที่ต่ำที่สุดของของเหลวอยู่ที่ขีดบอกปริมาตรแล้วนะคะเราก็นำตัวของของเหลวนี้นะคะใส่ลงในขวดรูปชมพู่ นักศึกษาปล่อย ตรงๆเลยนะคะห้ามไม่ไม่ไม่เอียงไม่เอียงปิเปตแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสารมันจะไปติดขอบของขวดรูปชมพู่แล้วมันจะไม่ไหลลงลงไปด้านล่างนะคะปล่อยตรงเลยนะคะ ปล่อยแบบนี้เลย นะคะ พอปล่อยเสร็จแล้วนักศึกษาแตะนิดนึงนะคะแล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเพียงแค่นี้นะคะไม่ต้องเป่าตัวของสารละลายที่เหลือตัวนี้ลงไปนะคะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนถัดไปก็คือนักศึกษาจะต้องเติมตัวของ phenolphthalein indicator ลงไปในขวดรูปชมพู่นี้ไปผสมกับโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ หนึ่งถึงสอง หยด อาจารย์เติม หนึ่ง หยดนะคะ ตอนนี้นักศึกษาจะเห็นว่าสารละลายโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยเป็นสารละลายที่ใสใช่ไหมคะไม่มีสี เราก็จะเติมตัว phenolphthalein indicator ลงไปนะคะ อ่าตอนนี้สารละลายกลายเป็นสีชมพูนะคะ พร้อมที่จะ ไทเทรตแล้วนะคะ ค่ะสำหรับตอนที่หนึ่งในข้อที่สองนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่เรียกว่า บิวเรตนะคะโดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งตัวบิวเรตก็จะมีตัวของ ขาตั้งนะคะ มี clamp นะคะที่ต่อกับตัวของขาตั้ง นักศึกษาก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย ต้องหมุนให้แน่นนิดนึงนะคะถ้ามันหลวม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 แบบนี้มันไม่พร้อมใช้งานนะคะต้องหมุนให้แน่น หมุนตัวเนี้ยก็หมุนได้ ตัวที่เป็น ติดอยู่กับขาตั้งเนี่ยหมุนได้นะคะแล้วตัวแคลมป์เนี่ยก็หมุนได้รอบเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันหมุนได้รอบเลยนะคะ แล้วก็หมุนให้อยู่ในทิศทาง จากนั้นอีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือกระดาษขาวนะคะ เอามา รองที่ฐานของบิวเรตนิดนึงนะคะ เพื่อให้เราเห็นสีของสารละลายชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับระดับ จากนั้นเราก็จะมาดูตัวนี้ก็คือเป็นการเตรียมชุดขาตั้งนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูตัวของบิวเรตบ้างนะคะ ก็จะมีการเตรียมบิวเรตเหมือนกัน ตอนนี้ตัวของบิวเรต ถ้า ตัวของวาล์วเนี่ยขนานกับตัวบิวเรตนั่นก็คือบิวเรตเปิดอยู่ ถ้า ขวางแบบนี้ก็คือปิดนะคะ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเลยของบิวเรตก็คือต้องปิดบิวเรต ไม่อย่างนั้นถ้าสมมุติว่าเราใส่สารเข้าไปเนี่ยสารก็จะหกนะคะ เราปิดบิวเรตแล้ว จากนั้นสารที่เราจะบรรจุในบิวเรตก็คือตัวของกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะ เทกรดไฮโดรคลอริกลงในบีกเกอร์ที่เขียน label ว่า hydrochloric acid เช็คอีกทีนะคะ ปิดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทสารลงไป ตอนเราเทสารเนี่ยเราหมุนหมุนตัวของบิวเรตนิดนึงนะคะ เป็นการกลั้วสารบิวเรตไปในตัวด้วย ตอนแรกเนี่ยก็คือพอเราปิดแล้วขั้นตอนที่สองก็คือเป็นการกลั้ว เราคือเราใส่สารเข้า สารละลายไฮโดรคลอริกเข้าไปนิดนึง แล้วเราก็เอียงเอียงตัวของบิวเรตนะคะ ให้สารละลายไหลมาที่ ปลายเลยขีดศูนย์มานะคะ แล้วเราก็หมุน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  นะคะ ตัวของบิวเรตเพื่อให้สารไฮโดรคลอริก อยู่เต็มตัวของ บิวเรตนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้ง สารตัวไฮโดรคลอริก acid ตัวนี้ไปนะคะ ปิดแล้วก็กลั้วนะคะ แล้วตอนนี้เราปล่อยทิ้ง พอปล่อยทิ้งเสร็จปุ๊บเราก็ปิดบิวเรตอีกที จากนั้นเราก็จะเอาสารละลาย ตัวของไฮโดรคลอริก จริงแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปทำการทดลองแล้วนะตัวนี้แล้วก็ใส่ ไฮโดรคลอริกเข้าไป จากนั้นขั้นตอนถัดมานะคะก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าตรงปลายของบิวเรตตรงนี้จะมีอากาศอยู่ นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือมันบิวเรตมันยังมีฟองอากาศอยู่ ขั้นตอนถัดไปหลังจากที่เราเติมสารก็คือเราจะต้องไล่ฟองอากาศตรงนี้ออกก่อนก่อนที่จะไปทำการทดลอง วิธีไล่ก็คือเราจะเปิดตัวของสารเนี่ย เปิดเยอะๆเลยนะคะเปิดตัวจุกตัวนี้ให้ขนานกับ บิวเรตเลยนะคะ พอเราเปิด สารแรงๆนะคะจะพบว่าตัวของฟองอากาศหายไปแล้วนะคะตอนนี้มีเฉพาะไฮโดรคลอริกเนี่ย เต็มบิวเรต ตัวนี้ก็คือพร้อมที่จะไทเทรตแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวของ บิวเรตเนี่ยมา หนีบที่ตัว clamp ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็บันทึกปริมาตรเริ่มต้นนะคะปริมาตรเริ่มต้นเราก็ อ่าน จากตัวเลขตรงนี้เลยนะคะจากตัวเลขตรงนี้เลย ก็คือเป็นเลขสิบแปดแล้วก็เลยลงไป ตรงนี้ไม่ใช่เลขสิบแปดด้วยไอตัวของเหลวที่เราจะอ่านก็คืออ่านโค้งที่ต่ำที่สุดตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ดังนั้นนักศึกษาก็เขียนบันทึกลงในปริมาตรเริ่มต้นนะคะว่าเป็น ปริมาตรของ ของไฮโดรคลอริกแอซิดเนี่ย สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บันทึกเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเนื่องจากว่าความละเอียดของของเครื่องมือเนี่ยเราสามารถที่จะประมาณได้นะคะ อ่านถึงได้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะ จากนั้น ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไทเทรตแล้วนะคะเราก็นำสารละลายที่เราเตรียมในข้อหนึ่ง นะคะโซเดียมคาร์บอเนตตัวนี้ที่เราใส่ phenolphthalein indicator แล้ว มาไทเทรตกับไฮโดรคลอริกแอซิดก็คือไทเทรต จากสารที่เป็นสีชมพูใส่ไฮโดรคลอริกไปเรื่อยๆจนสาร ไม่มีสีนะคะ วิธีการไทเทรตนะคะ เราก็จะ ใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดนะคะในการจับตัวของบิวเรตนะคะ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ย ใช้นิ้วหัวนิ้วหัวแม่มือกด สารละลายลงไปนะคะกดเปิดแล้วก็ใช้นิ้วกลางดัน ตัวของ ที่เปิดปิดเพื่อปิดนะคะ เราก็จะใช้นิ้วหัวแม่มือกดลง แล้วก็กดลงไปเรื่อยๆจนสาร ออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวของไฮโดรคลอริกแอซิดเนี่ย ลงไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมคาร์บอเนตแล้ว เราก็ไทเทรตไปเรื่อยๆนะคะ เราก็สังเกตสีของสารละลายนะคะ เห็นไหมคะ สีของสารละลายเริ่มเป็นสีชมพูเริ่มอ่อนลงอ่อนลง พอสารละลายสีชมพูเริ่มอ่อนลง เมื่อใกล้จะถึงจุดยุติเราอาจจะเปิด ตัวของไฮโดรคลอริกแอซิดน่ะ แค่ครึ่งเดียว ก็คือให้ให้มีหยดแค่ ครึ่งหนึ่งแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ อาจจะฉีด ตัวของน้ำเนี่ยเพื่อให้ตัวของไฮโดรคลอริกใช้ขวดน้ำกลั่นเนี่ยฉีด เพื่อให้ตัวของไฮโดรคลอริกเนี่ยลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะทำแบบนี้ก็ได้ถ้าถ้าใกล้ถึงจุดยุตินะคะ จะเห็นว่าเวลาอาจารย์ปล่อยสารเนี่ยก็คือเราปล่อยลงไปตรงๆให้มันลงไปที่ด้านล่างของขวดรูปชมพู่ เราจะไม่ให้สารเนี่ยไป โดนกับด้านข้างของตัว ขวดรูปชมพู่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้ สารละลายกลายเป็น สารละลายใสไม่มีสีแล้ว ดังนั้นเมื่อสารละลายกลายเป็นสารละลายใสไม่มีสีแล้วนักศึกษาก็บันทึกปริมาตรณจุดนี้นะคะ บันทึกปริมาตรเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ก็บันทึกลงไปในรายงานนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้นะคะ ตัวนี้จะต้องทำซ้ำ อีก สอง ต้องใช้ขวดรูปชมพู่อีกสองขวดนะคะ ก็คือต้องไป ปิเปตตัวของโซเดียมคาร์บอเนตมาอีกสองขวดรูปชมพู่ แล้วก็ปิแล้วก็ทำการไทเทรตแบบนี้ซ้ำสองครั้ง ค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่สองก็จะเป็นการหาค่า Ksp ของสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์อิ่มตัว โดยในขั้นตอนที่หนึ่งเราจะทำการวัดอุณหภูมิของสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์อิ่มตัว โดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ นักศึกษาก็เปิดนะคะเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็เวลาวางก็วางเบาๆนะคะ จากนั้น เราก็จะ เทสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์อิ่มตัวลงในบีเกอร์นะคะ แล้วเราก็จะทำการจุ่มตัวเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในสารละลาย หรือในห้องแลบนะคะ อาจจะเตรียมตัวของเทอร์โมมิเตอร์ที่จุ่มแคลเซียมไฮดรอกไซด์ไว้อยู่แล้ว นักศึกษาก็แค่ไปอ่านนะคะ การบันทึกอุณหภูมินะคะ จะต้องบันทึกเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็คือเราจะอ่านจากเครื่องมือได้ว่าตอนนี้ก็คือ อุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ตรงขีดพอดีก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดศูนย์ นะคะ เมื่อเราได้อุณหภูมิแล้วนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราก็เช็ดเทอร์โมมิเตอร์ แล้วเราก็เก็บ เดี๋ยวมันจะแตกนะคะ เมื่อกี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ นักศึกษาก็บันทึกลงในรายงานนะคะ ตรงอุณหภูมิของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้เขียน ยี่สิบแปดจุดศูนย์ นะคะ ค่ะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นการปิเปตสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ลงไปในขวดรูปชมพู่นะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็เหมือนกับตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือใช้ตัวของปิเปต ขั้นตอนก็ขั้นตอนเดิมนะคะ ก็คือจุ่มปิเปตลงไป ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดบีบลูกยาง แล้วก็ดูดขึ้นมา แล้วก็ดูดให้เลยขีดบอกปริมาตรนะคะ จากนั้นเราก็ ทิ้งสารละลายนี้ไปก่อนนะคะ เป็นการกลั้วปิเปต จากนั้นเราจะเอาจริงแล้วนะ เราก็จะบีบลูกยางดูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูดสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ขึ้นไป ให้เลยขีดบอกปริมาตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ เลยขีดบอกปริมาตรแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเช็ด ด้านข้างของปิเปต จากนั้นเราก็จะปรับปริมาตรให้อยู่ตรงขีดบอกปริมาตรนะคะ โดยเปิดมือ พอถึงขีดแล้วเราก็ปิดนะคะ พอโค้งที่ต่ำสุดอยู่ที่ขีดบอกปริมาตรแล้วเราก็ปิด โอ้ย จากนั้นเราก็นำสารละลายใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ ปล่อยตรงๆเหมือนเดิมนะ จากนั้นก็แตะปลายนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เรียบร้อย เราก็จะได้สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ในขวดรูปชมพู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็เติมฟีนอฟทาลีน indicator เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นักศึกษาจะเห็นว่าสารละลายของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ก็คือน้ำปูนใสบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ดูซิว่าเติมฟีนอฟทาลีนเข้าไปแล้วจะเป็นสีอะไร ใส่ หนึ่งถึงสอง หยด อาจารย์ใส่หนึ่งหยดนะคะ โอ้ เป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้สารของเราก็พร้อมที่จะไทเทรตกับตัวของกรดไฮโดรคลอริกทำเหมือนกับตอนที่หนึ่งเลยนะคะ พอเราได้สารตัวนี้แล้วเราก็เอามาไทเทรตกับ สารละลายตัวไฮโดรคลอริก acid แต่ว่าก่อนที่จะไทเทรตเราอย่าลืมในการที่จะบันทึกปริมาตรเริ่มต้นนะคะว่าปริมาตรเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่าลืมดูของฟองดูฟองอากาศด้วย ถ้ามีฟองอากาศก็ไล่ก่อนนะคะ ตัวนี้ปริมาตรเริ่มต้นก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมื่อเราได้ปริมาตรเริ่มต้นแล้ว เราก็บันทึกลงไปในรายงานนะคะ ตัวของปริมาตรเริ่มต้นตัวนี้นะคะ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ อย่าลืมบันทึกเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ให้รู้ว่าสารอยู่ตรงขีด พอเราบันทึกปริมาตรเริ่มต้นแล้ว เราก็พร้อมที่จะไทเทรตแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้มือข้างที่ถนัดจับขวดรูปชมพู่เพื่อที่จะเขย่า ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดในการเปิดปิดบิวเรต นะคะ เราก็ไทเทรตไปเรื่อยๆ จนสารละลายเป็นสีขาวนะคะ หรือสีชมพูหายไปนั่นเองนะคะ เวลาไทเทรตต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้สารละลายเลยขีดห้าสิบลงมานะคะ ขีดมันถึงห้าสิบ ถ้าสมมุติว่า มันหมดแล้ว เราต้องเราต้องหยุดที่ห้าสิบ พอเราหยุดเสร็จปุ๊บ เราเติมสารละลายเพิ่ม แล้วเราค่อยไทเทรตต่อนะคะ แล้วก็เขย่าไปด้วยนะคะ มือของเราก็จะเตรียมปิดนะคะ เราก็อาจจะดูการหยดของบิวเรตนะคะให้เป็นหยด ไม่แรงมากนะคะเพราะว่าถ้าถ้าแรงมากเนี่ยบางทีจะเลยจุดยุตินะคะ เหมือนกับว่าเราไทเทรตไปให้ได้สีเดิมของตัวของน้ำปูนใสนะคะสีขาว ตอนนี้สารละลายเริ่มใสแล้วนะคะ ตอนนี้จะถึงขีดห้าสิบแล้วเราก็หยุดนะคะ ถึงขีดห้าสิบแล้วยังไม่เป็น สีใสเลยนะคะเราก็เติมตัวของ กรดไฮโดรคลอริกเข้าไปเพิ่ม ในบิวเรตนะคะ จากนั้นเราค่อยไทเทรตต่อ พอเราเติมเพิ่มเข้าไปแบบนี้เราก็อย่าลืมจดปริมาตรไว้นะคะว่าปริมาตรตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ อยู่ที่ สามสิบหกจุด เจ็ดศูนย์ นะคะ ตอนแรกก็คือ สามสิบหก ตอนนี้ก็คือ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ จากนั้นเราก็ไทเทรตต่อ จนสารละลายมันใสนะคะ อู้ นี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีใสแบบนี้เลยแต่เอาจะออกขุ่นๆนิดนึงนะคะจากนั้นเราก็บันทึกปริมาตรนะคะ สุดท้าย ตรงนี้ สี่สิบห้าจุด สี่สิบห้าจุดแปดห้า นะคะแล้วก็บันทึก ค่ะ จะเห็นว่าปริมาตรสุดท้าย ที่เราใช้ในการไทเทรตก็คือ สี่สิบห้าจุดแปดห้า นะคะทีนี้เราจะมาคำนวณ ปริมาตร ของ สารละลาย ไฮโดรคลอริกแอซิด ที่ใช้ไป จะเห็นว่าในตารางเนี่ยเราไม่ต้องเขียนหน่วยนะคะเพราะว่า เขาเขาเขียนไว้แล้วตรงนี้ดังนั้นช่องนี้เราไม่ต้องเขียนหน่วยอีก เราจะเห็นว่าปริมาตรเริ่มต้นเราเป็น ยี่สิบห้า จากนั้นอาจารย์ไทเทรตมาจน ห้าสิบ จุดศูนย์ศูนย์ จากนี้เรามานี้ นะคะแสดงว่าตัวนี้เราใช้ไป ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะเราใช้ไป ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้ว จากนั้นเราก็เติมเพิ่มโดยเริ่มที่ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มาถึงที่ สี่สิบห้าจุดแปดห้า แล้วเปลี่ยนเป็นสารละลายใสตรง จุดนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะเอา สี่สิบห้าจุดแปดห้า มาลบกับ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จะได้ ห้า ได้ หนึ่ง จุด ตัวนี้เป็น เก้า นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นปริมาตรที่ใช้ไป ที่จะต้องเอามาบวกกับ ยี่สิบห้า เราก็จะได้ปริมาตรที่เราใช้ไปทั้งหมดนะคะ บวกกับ เก้าจุดหนึ่งห้า ดังนั้นปริมาตรที่ใช้ไปทั้งหมดที่นักศึกษาต้องบันทึกลงในตารางก็จะเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บวกกับ เก้าจุดหนึ่งห้า ก็จะเป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ ทั้งหมด ก็คือบันทึกแค่เลขตัวนี้ลงไป นอกนั้นก็คือเป็นการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าที่มาของตัวเลข สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า คือเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับ ตอนที่สองนะคะ การหาค่า Ksp นะคะ นักศึกษาก็จะต้องทำการทดลอง แบบนี้นะคะ ซ้ำอีก สอง ครั้งนะคะ ก็คือปิเปตตัวของแคลเซียมไฮดรอกไซด์มาใหม่ แล้วก็ไทเทรตกับตัวของสารละลายไฮโดรคลอริกแอซิดจากสีขาวนะคะ จากตอนแรกเป็นสีขาวใช่ไหมใส่ indicator ไปเป็นสีชมพู แล้วก็พอมันเป็นสีชมพูแล้วเราไปไทเทรตกับสารละลายไฮโดรคลอริกแอซิดมันก็จะเป็นสารละลายใสแบบนี้ค่ะสำหรับการทดลองในตอนที่สองก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ